รายละเอียดต่อไปก็อยากให้พี่ฟุ้งนะครับได้ ในฐานะแกนนำนะครับในวันนี้นะครับ พบเจอ และก็ได้พูดกับพวกเรานะครับในศูนย์ด้วยนะครับ ว่าวันนี้เรามาเพื่อทำอะไรต่อนะครับ วันนี้ถ้าเขาไม่ลงมาหาพวกเรานะครับเราจะยกระดับแน่นอนนะครับ
สหพันธ์นิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยนะครับสนท วันนี้ มีความจำนงนะครับมาที่สถานทูตอียิปต์นะครับเนื่องจากท่านกงสุล ที่สถานทูตอียิปต์นะครับ ได้นัดที่จะเจรจาชี้แจงกรณีการสลายการชุมนุม ที่ประเทศอียิปต์นะครับ หลายๆกรณี หลังจากวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ พวกเรานะครับ ได้ได้มาแสดงเจตจำนงนะครับ ในการยื่นหนังสือ ส่งผ่านไปถึงรัฐบาลกองทัพรักษาการอียิปต์นะครับให้หยุด เข่นฆ่าประชาชนที่อียิปต์นะครับ และหลังจากนั้น ไม่กี่วันต่อมานะครับ ทางสถานทูตนะครับส่งผ่านท่านกงสุลสถานทูตอียิปต์ ได้นัดให้พวกเรามาเจอในวันนี้นะครับคือวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ แต่เหตุการณ์กลับกลับไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะครับ กลับกลายเป็นว่าท่านทูตอียิปต์นั้นไม่ลง ไม่ลงมาชี้แจงแล้วก็พูดจากับพี่น้องนักศึกษานะครับ แล้วก็กลับกลายเป็นว่ากิจกรรมในวันนี้ เหมือนเป็นการซุกซ่อนความบิดเบือนความจริงอะไรบางอย่างความจริงที่อียิปต์ไว้ กลับกลาย เป็นการเข่นฆ่าหรือว่าสนับสนุนรัฐประหารเผด็จการ ของประเทศอียิปต์นั่นเอง ซึ่ง ทำให้เราแน่ใจว่ากงสุล หรือว่าสถานทูตอียิปต์นั้น คงจะได้รับนโยบายหรือว่าคงจะได้รับความชี้แจงทางการทูตทางอียิปต์ก็คงไม่ได้ต่างกันจากเผด็จการทรราชที่อียิปต์เท่าไหร่คงจะเป็นเรื่องเดียวกันเพราะฉะนั้น เราสหพันธ์นิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยจะร่วมกับองค์กรภาคีไม่ว่าจะเพื่อน กลุ่มต่างๆกลุ่มนิสิตนักศึกษาร่วมเคลื่อนไหวเพื่อยกระดับในการเปลี่ยนแปลงต่อไปเพื่อกดดันในเชิงการทูตเพื่อกดดันในเชิงในเชิงการต่างประเทศต่อไป เพื่อให้หยุดการเข่นฆ่า ต่อประชาชนพี่น้องที่อียิปต์ครับผลเป็นนี้วันนี้ผมรู้สึกว่าพวกเรา ได้มาแสดงพลังและก็จุดยืนในการที่จะ ทนเห็นการเข่นฆ่าประชาชนที่อียิปต์ไม่ได้ นับ ผมเชื่อว่านี่น่าจะเป็นพลังที่จะปลุกให้คนขบวนการคนหนุ่มสาว เห็นอกเห็นใจหรือว่าเข้าใจในสิทธิเสรีภาพในกระบวนการตามกรอบระบอบประชาธิปไตยมากขึ้นเพราะสังคมไทยเคยผ่านความรุนแรง เมื่อ สิบ เมษายนพฤษภาคม ห้าสาม มาแล้ว มันก็ไม่ต่างกัน สองพันห้าร้อยสิบสาม เหตุการณ์ที่อียิปต์ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ สิงหาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบหก การฆ่าก็ยังไม่สิ้นสุดโดยรัฐเผด็จการทรราชรักษาการอียิปต์นั้นก็ยังคงเข่นฆ่าประชาชนอยู่เช่นเดิม นั่นหมายความว่าสิทธิเสรีภาพไม่บังเกิดขึ้นในรัฐเผด็จการทรราช ทหารในอียิปต์ มันบอกให้ประชาชนได้รู้ว่าต่อไปนี้ถ้าประชาชนจะออกมาเรียกร้องในการต่อสู้ ประชาชนก็ต้องถูกทำร้ายหรือว่าต้องถูก กระทำย่ำยีโดยการถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนอยู่ล่ำไป เชื่อว่ามาตรการต่อไปถ้าประชาชนลุกคือเป็นกระบวนการปฏิวัติประชาชนเมื่อไหร่ รัฐบาลรักษาการอียิปต์คงจะต้องรับบทเรียนอย่างแน่นอน เราเชื่อมั่นอย่างนั้นสหพันธ์นิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย